ถึงเวลากลับแล้วครับผม หลังจากเลิกงานเสร็จแล้วครับเนาะ เป็นระยะเวลาตอนนี้ก็ 4 ทุ่มครับ บ้านเฮา ถ้าสิงคโปร์ก็ 4 ทุ่มครับผม เมืองไทยก็ประมาณ 3 ทุ่มนะครับ 3 ทุ่ม ประหยัดก็เลิกงานครับผม กลับบ้านครับผม ชมบรรยากาศนำข้างทางไปนำกันนะครับผม บ้านเพิ่นก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับเนาะ แสงไฟหลายครับ แต่ไฟแดงนะครับเนาะ ไฟเขียวไฟแดงนะครับผม ที่จอดรถนะครับเนาะ เบิ่งตึกบ้านเพิ่นมีแต่หลังงามๆ ครับผม บ้านมีแต่ป่านะครับเนาะ แต่ว่าตึกผสมป่าครับผม อเวนโจโรอิจูกูรู บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับเนาะ น่ามาย่างเล่นครับผม ตากอากาศ <laughs> เดินตามตากอากาศนะครับเนาะ อากาศเย็นสบายๆ กลางคืนนะครับเนาะผม บ่คือตอนกลางวัน ตอนกลางวันก็สิร้อน ฝนบ่ตกเนี่ย โอ้ย เบิ่งบ่ได้ครับผม ร้อน ไคแน่แต่ฝนตก บ้าน อันนี้ก็จะเป็นโรงงานนะครับ โรงงานในบ้านคนก็อยู่ใกล้นะครับ ใกล้โรงงานก็มี ขึ้นทางด่วนครับผม บ่แม่นขึ้นเข้าสู่ทางด่วนนะครับนะ ด่วนหน่อยๆ บรรยากาศกลางคืนนำกันครับผม สิงคโปร์นะครับเนาะ ว่าบ้านเพิ่นสิเป็นแนวบ้านเพิ่นน้ำไหลไฟสว่างนะครับเนาะ ต้นไม้ เขาเจ้าปลูกต้นไม้ไว้ตามถนนข้างฟุตบาทนะครับ ตื่นยามมื้อเช้าก็สิคนออกแล่นออกกำลังกายนะครับ วิ่งออกกำลังกาย เดินออกกำลังกายครับผม แต่ฝนตกมาก็บ่เปียกเนาะ มีหลังคาไปเบิดครับ ผมสังเกต ย่างขึ้นบันไดทางข้ามนะครับเนาะ สิงคโปร์เป็นจั่งซี้ครับผม ถ้าหม่องใดใกล้บ้านคนก็จะเฮ็ดมุงหลังคานะครับ บ้านเพิ่นก็มีปั๊มน้ำมันคือกัน <laughs> เฮ็ดงานก็เฮ็ดนะครับผม ขึ้นมาเฮ็ดกลางคืน ผู้เลิกเข้ากลางเว็นก็เลิกกลางคืนนะครับ ผู้เข้ากลางคืนก็เลิกตอนเช้าแล้วครับผม เข้าสู่ทางด่วนแล้วครับผม สังเกตนะครับ มีแต่เขาเจ้าเริ่มเฮ็ดงานแล้ว นี่ไซต์งานใหม่นะครับ ของบริษัทนะครับ ติดกับทางด่วน ตัวนี้ก็จะเป็นทางด่วนนะครับผม บ่โดนครับผม ฮอดห้องประมาณ 20 นาทีเนาะ อย่างช้า ไกล รถบ่ติดเนาะ รถบ่ติดก็บ่โดน แต่สิมีรถติดนะครับ ทางด่วนมีรถติดคือกันครับ แต่ไซต์ก่อสร้างเนาะ ไปไสสิงคโปร์ ก็สิมีแต่หม่องเฮ็ดงานล้อมอยู่นี่ก็แม่นครับ ข้างในก็เป็นไซต์งานนะครับ ที่เขาเจ้าล้อมสังกะสีสูงครับ เฮ็ดตึกสูงครับ นั่งรถชมวิวกลางคืนนำกันครับผม นี่เป็นเฮ็ดทางรถไฟนะครับ ทางรถไฟ ทางรถไฟเพิ่นก็เพิ่งจะสร้าง ยังบ่ได้เสร็จนะครับเนาะ สร้างได้เกือบปีแล้วนะครับเนี่ย เร็วครับผม งานเพิ่นเร็ว ปีกว่าๆ แล้วนะครับผม งานเพิ่นสร้าง ก็เป็นไฟแดงใหญ่นะครับเนาะ ไปครับผม เดินทางต่อครับผม บรรยากาศคือก็น่าเที่ยวครับผม ผู้ใดมาเที่ยวก็มาเด้อครับ มาเที่ยวนะครับ มาเบิ่ง มาเที่ยวครับ เที่ยวไปนี่อีกจักหน่อยครับผม จัก 30 นาทีก็ถึงที่พักของบ่าวหยัดแล้วครับผม กันตอนนี้ครับผม เดี๋ยวเฮ็ดคลิปใหม่อีกต่อกันอีกครับเนาะ